พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมวิศวกรยงนะครับ จากช่องปรึกษาปัญหาไฮดรอลิกครับ เมื่อกี้นะครับก็จะมีลูกค้านะครับโทรมาสอบถามผมว่า ระหว่างนิวเมติกและไฮดรอลิก มีเกณฑ์ในการเลือกใช้อย่างไรนะครับ ผมวิศวกรยงนะครับ ขอฟันธงณตรงนี้เลยนะครับ ผมว่า สำหรับ 2 อย่างนี้นะครับ เกณฑ์ในการเลือกใช้นะครับ ก็คือ1นะครับตัดสินจาก load ที่ใช้นะครับ ก็คือแรงนั่นเอง ลมเนี่ยเหมาะสำหรับงานเบาๆไฮดรอลิกเหมาะสำหรับงานหนักนะครับ เบาแค่ไหนนะครับ ตั้งแต่ 30 กิโลขึ้นไปนะครับ หรือ 10 กิโลก็ได้นะครับผม ยันกระทั่งถึงประมาณไม่เกิน 500 กิโลนะครับเหมาะสำหรับงานลม เพราะถ้าเยอะกว่านี้กระบอกมันจะใหญ่นะครับ มันจะ control ลมค่อนข้างยากและใช้ลมเยอะนะครับ จะไม่ค่อยเหมาะละหรือต้องใช้กระบอกที่หลาย ๆ ตัวนะครับสำหรับงานไฮดรอลิกนะครับ เหมาะตั้งแต่ 400 กิโลขึ้นไปนะครับ 300 กิโลก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะกระบอกมันจะตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวนะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่ 400 กิโลขึ้นไปนะครับยัน 100 ตัน 200 ตัน 300 ตัน หรือเป็นพันตัน ไฮดรอลิกหมดครับ โอเค มีเกณฑ์ในการเลือกใช้แล้วนะครับ ก็ไปเลือกใช้ลงให้เหมาะสมกับงานนะครับ สวัสดีครับ